สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆมาพบกับแอนกินไรดีครัวบ้านๆนะคะ วันนี้หนูจะชวนเพื่อนๆพี่ๆมาทานมันทอดนะคะ ชิ้นใหญ่ๆเลย แล้วเขาก็ชุบแป้งมากรอบน่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นกล้วยทอดนะคะหรือว่ากล้วยแขกชื่อที่เราคุ้นชินกันนะคะ มันทอดก็เป็นตาแซ่บนะคะ ชิ้นใหญ่ๆ ก็เมื่อทานแล้วก็รู้สึกกรอบและอร่อยมากๆนะคะ ส่วนบางที่เขาก็จะให้น้ำจิ้มมาด้วย แต่อันนี้เขาไม่ได้ให้มานะคะ นั่นแน่นั่นแน่ ขนาดไม่ได้เห็นหน้ากัน เมื่อกี้ก็ให้ mini heart ไปแล้วนะคะ ส่วนเวลาเราร้อนๆอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอยากทานเครื่องดื่มคลายร้อน อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ รสชาติก็จะเปรี้ยวๆหวานๆเย็นชื่นใจ ก็ช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากได้น้ำดื่มที่ทำให้เราดื่มแล้วก็รู้สึกสดชื่นยิ่งขึ้นนะคะ เมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตก็เป็น อีกหนึ่งเมนูคลายร้อนนะคะ เช่นพูดถึงว่าจะ ก็มีเครื่องดื่มคลายร้อนอีกมากมายนะคะ เช่น แดงโซดา แล้วก็อะไรอะบลูฮาวายนะคะ มากมายเลย แล้วก็จะทำเมื่อเราดื่มไปแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นแจ่มใสมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทานของหวานไปพร้อมๆกันค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะที่อยู่ด้านล่าง เขาก็ให้มาเยอะมากๆเลย อันนี้ไม่ได้ปั่นเองนะคะ อันนี้ก็ไปเดินช็อปมานะคะ ก็ราคาหลักสิบ ราคาเบาๆ แต่ว่าเมื่อเราดื่มไปแล้วก็รู้สึกสดชื่นมากๆนะคะ ส่วนมันข้างในก็จะมีลักษณะที่ นุ่มอร่อยมากๆ ด้านนอกก็จะกรอบนะคะ แล้ววันนี้เพื่อนๆได้ขนมอะไรทานกันเนาะ ของหนูก็ง่ายๆ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ตามท้องตลาดที่เขามีขายทั่วไป คือแบบบางวันก็อยากทานแบบขนมน้ำที่เป็นลักษณะ ขนมโบราณ เช่น พวกตะโก้ โอ้ไม่ใช่ตะโก้ไม่ใช่น้ำเนาะ พวกขนมคองแคงคองแคงหรือว่าที่เป็นลักษณะคล้ายๆตัวหนอนนะเพื่อนๆพี่ๆ ที่ใส่น้ำกะทิด้วย หรือไม่ก็จะเป็นถั่วดำอะไรไปอย่างนั้นน่ะนะคะ แต่พูดถึงว่าถ้าเราทานเยอะๆก็ไม่ดี จะทำให้เรา เป็นเบาหวานนะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เบาหวานหรอกหนักหวานนะคะ ถ้าเราทานเยอะไปก็มันก็ไม่ดีต่อร่างกาย พูดถึงว่าทานได้นะคะ แต่ว่าเลือกทานในปริมาณที่พอเหมาะ พูดถึงว่า น้ำดื่มคลายร้อนอันเนี้ยโยเกิร์ตสตรอเบอรี่โยเกิร์ตหนูก็ไม่ได้ทานทีเดียวหมดแก้วนะคะ หนูจะทานประมาณเศษ1/3ของแก้ว หลังจากนั้นหนูก็นำไปแช่ตู้เย็นต่อ และพอหนูแบบรู้สึกว่าร้อนหรือว่าอยากคลายร้อนอยากทานอะไรเปรี้ยวๆหวานๆอย่างเงี้ย หนูก็นำมาทานใหม่นะคะ เราแช่ไว้ในช่องฟรีซเขาก็จะไม่ละลาย ความอร่อยของเขาก็จะเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราจะแบ่งช่วงการทานเพื่อไม่ให้เราทานเยอะเกินไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราทานครั้งละแก้วอย่างเงี้ย วันหนึ่งมีความรู้สึกว่าร้อน3ครั้ง เราก็จะทาน3แก้ว ซึ่งหนูมีความรู้สึกว่ามันจะเยอะเกินไปนะคะ หนูก็เลยแบ่งทานในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ สุดท้ายนี้หนูก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนกินอะไรดีครัวบ้านๆด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆมากๆค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ จุ๊บจุ๊บ